<coughs> อ้าวพร้อมยังครับทุกคนโอ้โห ในคลิปนี้ สวัสดีผู้ชมนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอา คันนี้ไอ้เจ้าบ้าเนี่ยคันนี้เอาไปลองขุดดินดูบริเวณตรงนี้นะตักดินใส่ดำนะครับ มันจะเป็นยังไงกันนะครับผม มาเดี๋ยวก็ลองกันเลย อันดับแรกผมจะปีนขึ้นไปเลยนะครับปื๊บผมจะปีนไปตรงนี้แหละ นะครับผม ปีนไปเลยนะครับปื๊บโอเค เออ โอ้โหได้อยู่ก็ยังได้อยู่ อันนี้ผมเดินข้างเดียวนะ โอเคผมเดินข้างเดียวนะครับ ไปลองขุดดินดูนะครับลองขุดดินดู เอ๊ะเดี๋ยวเกลี่ยๆตรงนี้หน่อยแล้วได้ไหมอ่ะ เนี่ยเกลี่ยๆหน่อยได้ไหม โอ้ยเกลี่ยๆหน่อยได้ไหมทำไมทำงานอย่างเงี้ยลูกพี่ โอ้ลูกพี่แคทเราเนี่ย อันนี้รอยแคทนะมาทำ โอ้โห อันนี้รอยเจ้าแคทนะมาทำ โอ้โหมึงขุดดินตรงนี้ไม่เข้าเหรอ โอ้ตายละ ไป ดินแค่นี้ก็ขุดไม่เข้านะครับ ตึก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 เดี๋ยวผมเอาไอ้เจ้านี้ออกก่อนแล้วกันนะครับไปมึงเข้าบ้านไปเลย เจ้าแคทเราพักยาวเลยครับ <laughs> พักหลายวันเลยนะครับปึ๊บตึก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 โอเคมานะครับผมเดินเข้ามาเลยครับ อ๋ออย่าตกสระนะเว้ยเฮ้ยตกสระนี่ฮาเลยนะเนี่ย ตกสระนี่ฮาเลยครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบิดโคตรเร็วเลย หวังว่าจะไม่ตกสระนะครับ โอ้ยลงเร็วเกิน โอ้ลงได้ลึกอยู่นะ ลงได้ลึกอยู่นะครับ จะว่าไปเนี่ย ซื้อผมว่ารีบขุดดีกว่าเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ยลงได้ลึกมากเลยทุกคน เห็นอย่างนี้นะ ลงได้ลึกมากเลยอันนี้แต่งอันนี้แต่งก้นสระนะครับ มาลูกพี่ มาเลยลูกเพ่มาเลย มาเลยลูกเพ่ผมจะตักดินให้ลูกเพ่ มาเลยลูกเพ่ลูกเพ่ไหนก็มาแล้ว เราจะใช้คันนี้เหมือนเดิมนะครับมาลูกเพ่ลูกเพ่ลูกพี่เราครับผมลูกพี่เรา <laughs> เกียร์จะถอยไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้ยิงยาวเลย นอนเบรกครับต้องเบรกไปแต่ไกลๆนะครับโอเคพอดี แวบ แวบนี่มาเลยลูกเพ่เราจะขุดดินให้ดูนะครับ ขุดบริเวณตรงนี้นะครับ นี่เป็นไงเฮ้ย ได้นะขุดดินได้นะหรือว่าการขุดดินจะเป็นงานของเขาวะ ขุดดินใส่น้ำนะครับ แวบนี่ ปั๊บคือบูมเขาลงได้ลึกมากนะครับทุกคน แต่ทำไมมันขุดดินไม่ได้มาเต็มมุ้งกี่วะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว สายไฮดรอลิกไม่มี หัวแยกให้ด้วยนะครับนี่ดูตรงสายนะนี่เห็นไหม มีหัวแยกให้ด้วยนะครับ ถือว่าดีนะ เสียทีเกมนี้ไม่มีหัวแยกนะครับ โอเค หรือว่านี่จะเป็นงานของเขาวะ เฮ้ยขุดดินดีนะ เอาเรื่องอยู่นะ อุ้ยทำไมบูมมันลงเร็วจังอะ บูมลงอย่างเร็วเลย แหม อุ้ยสุดยอดเลยว่ะ อ๋อเต็มแล้วทุกคนเอ้าดินหายไปไหนวะเนี่ยอ๋อ ไม่เป็นไรเราเกียร์ได้ครับผมนะ เกียร์ได้ครับรถคันนี้ มันเกียร์ดินได้นะครับ สบายใจ สบายใจกันหรือเปล่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละคนละเพลง อันนั้นมันสบายดีใช่ไหม สบายดีกันหรือเปล่า แวบแน่น่าจะเปิดเพลงฟังไปด้วยแล้วก็ขับแมคโครไปด้วยได้เนาะน่าจะทำได้เนาะ แต่มันทำไม่ได้ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ จอดจึ้มมาเดี๋ยวเราลองใช้รถดัมไปเทกันดู ตักดิน ใช้ได้นะโอ้รถคันยังใหญ่ รถคันยังใหญ่ดูอาร์มบูมอาร์มดิเล็กมากเลยนะ โอ้ใช้วิธีการพุ่งทะยานนะผม <laughs> ผมว่าติดอีกแน่นอนเลยมาติดกูก็ดันละเอา ติดกูก็ดันละไปเลย มา ติดตอนไหนก็ดันตอนนั้นอ่ะ โอเคดู มันก็เหยียบคันเร่งดีๆหน่อยดิ เหยียบดีๆหน่อยนั่นแหละ ติดตอนไหนก็ดันตอนนั้นนะครับ นี่สรุปคือไม่ติดนะครับนี่เป็นไงเรา โอเคถอย ปาบถอยแวบ เบรกอย่าตกสระนะเว้ยไอ้ล็อก <laughs> อย่าตกสิตก ไม่ได้ตกไม่ได้ เดี๋ยวซวยนะเดี๋ยวซวย เดี๋ยวกูเก็บกู้มึงนานอีกนะครับ เดี๋ยวผมขยับรถก่อนแล้วกันนะครับ ติดเหรอ ไม่ติดนะ ผมหลบแล้ว ผมว่าตูดติดแน่นอนเลย ติดไหม ไม่ติดครับ โอเค ไปได้ นี่ขุดมาเลย ผู้ดินตรงนี้ขุดยาวนานมากเลย ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ได้เข้าบ้านก็เข้าบ้านซะนะครับ มืดแล้วนะ เดี๋ยวแม่ตีนะครับ โอเค เอ้ย เราถึงจะมืดยังไงเราก็ทำงานอย่างนั้นนะครับ ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นไงเราทุกคน ผมดูใน TikTok มาเฮ้ยยังไงล่ะทุกคน ใน TikTok นะมีแต่ของบ้าๆทั้งนั้นเลยนะครับ จับนี่ครับจุ๋มลงไปโอ้มันลงได้ลึกมากเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะลึกได้สักเท่าไหร่เท่าไหร่นะแต่มันลงได้ลึกมากเลยครับ ลงได้ลึกมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปเกลี่ยดินด้วยนะครับรถแมคโครคันนี้ อยู่คันนี้ยาวๆเลยวะกูอันนี้ ไม่รู้ว่า ผมชอบหรือผม ไอ้นี่นะ แต่รู้สึกว่าเริ่มขับถนัดมือแล้วครับแต่จับที่แรกนี่ไม่ถนัดเลยนะครับ นี่โอเค อย่าตกสระนะเว้ยขอร้อง ทำอะไรก็ได้ครับแต่ว่าอย่าตกสระนะโอเคเต็มเรียบร้อยโอ้แล้วมันไปหกที่ไหนนะ เอ้ยลูกพี่ออกเดินออกไปหน่อยดิลูกพี่ เดี๋ยวผมจะดันลูกพี่ออกไปนะครับ เดินออกไปก่อนลูกพี่โอ้ ออกไปก่อนลูกพี่ออกไปก่อน ลูกพี่ออกไปก่อน ออกไปก่อน ผมจะดันลูกพี่ออกไปก่อนแล้วกันนะครับ ลูกพี่ออกไปก่อนลูกพี่ ออกไปก่อนออกก่อน โอ้โหตัวเดินไม่ได้เลย ลูกพี่ไม่ออกนะครับ โอเคตักลงสากก่อนแล้วกันนะครับ อย่าบีบแตรเลยลูกพี่ไม่ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะซาร่าโอ้โห บีบแตรไม่ได้นะท่านจะมาบีบแตรแบบนี้ไม่ได้นะลูกพี่ เนี่ยผมแมคโครก็ทำงานไปนะครับ ดันไม่ไป มาเดี๋ยวผมจะ ถอยคันนี้นะครับ มันถอยไม่ได้แล้วสิเดี๋ยวต้องเอารถไถมาปาดแล้วนะครับ ต้องรถไถมาปาดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพุ่งทะยานไปดูที่ผมจะไปได้ไหม พุ่งข้ามไปเลยอ่ะ โอ้โหสบายเลยโอ้โห สบายใจเฉิมเลย ตรงนี้รู้สึกมันจะแคบๆอยู่นะผมต้องเอาดินมากบอีกนะครับ อ้าว ถอยได้แต่กลับไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวผมเทตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ เป็นไงเล่า เท โอเคค่อยๆเทไปครับ เทช้าๆเบาๆชิวๆสบายสบาย โอเคเดี๋ยวต้องเอาแมคโครนะมา เรียกว่าอะไรมาปาดดินให้มันเรียบนะแล้วก็รถไถมาเก็บนะครับถ้าเอารถไถมาเลยนี่มัน จะลำบากนะครับ ไปได้ไหมไปได้ไหม โอเคไปได้ไปได้ ซิ่งชิบหายเลย ซิ่งชิบหายเลยลูกพี่กูเนี่ย อีกโอเค มาอีกสักรถหน่อยดิล่ะ สักรถหน่อยได้ไหมล่ะ สักรถหน่อยอีกสักรถหน่อยลูกพี่ หรือว่าเราจะไปเกลี่ยดินดีเอาไปเกลี่ยดินดีกว่าเนาะ เอาไปเกลี่ยดินดีกว่าเพราะรถดำ มันขึ้นไปดำไม่ได้นะครับ นะผมเอาไปเกลี่ยดินดีกว่าเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย10 นาทีเองมาเดี๋ยวไปเกลี่ยดินให้ดูสักนิดนึงนะครับ หรือว่าจะขุดไปเลยเอามันได้อีกรถนึงก็เอาไปอีกรถนึงก็ได้เดี๋ยว ชิบหายแล้วเดี๋ยว เอ้ยเหี้ยอย่าอีเวนอย่าขอไปคำหยาบด้วย ลาก่อน ลาก่อนแหละเอ้ย โอ้ย เนี่ยสาเหตุที่ เดี๋ยวผมลงไอ้นี่เลยลงบ่อเลยเฮ้ยคว่ำเลยเหรอวะ เฮ้ยคว่ำเลยเหรอวะ โอ้ได้ช็อตโอ้เจอกูเจอช็อตเด็ดเลย โอ้ยตายเด็กคว่ำเลยเหรอวะ เกินไปลูกพี่คว่ำเลยอะ โอ้ตายแล้ว ปิดไฟก่อนแสบตา คว่ำเลยลูกพี่ ผมจะเอาให้มันเอาทำให้ลุกนะครับ ปึ๊บคว่ำเลยว่ะทุกคน ดูมองนี่ <laughs> มุมมองนี่ตั้งเลยนะโอ้โห แต่ว่าดีๆมันดียังดีมันค่อยๆลงเนาะ คว่ำเลยว่ะโอ้ ทำไงดีวะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวค่อยมาเก็บกู้กันนะครับใน อ๋อเดี๋ยวมันจะมาผมจะมาเก็บกู้กันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ <laughs> ให้ตายเดี๋ยวคว่ำเลยอ่ะโอ้ย ตายแล้ว โอ้ ชิบหายแล้ว ดึงไหวไหมเนี่ย มา ดึงไม่ได้ด้วยโอ้ จะขึ้นยังไงวะเนี่ย จะขึ้นยังไงวะเนี่ย ดึงไม่ได้เลยนะทุกคน <laughs> มันดึงไม่ขึ้นเลยเหรอวะ อ๋อ อ๋อดูเจ้าแคทดึงเนี่ย อะเจอ อะเจอ ดึงไม่ขึ้นเลยว่ะทุกคนเอาไงดีวะ ดิ้นก็ไม่ได้นะครับ โอ้ โอ้โหดึงไม่ขึ้นเลยวะ เดี๋ยวเราต้อง มันอันนี้มันไม่ค่อยใช่ปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะ มากู้กันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็ เรียบร้อยไปนะครับ <laughs> ให้ตายเถอะนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ